โอ้ฝนตกดีแท้ เขาว่าอะไรไอ้ไอ้ยานิยาแอนิโยอะไรของเขา เวลาแล้งก็แล้งจัดเวลาฝนก็ฝนจัด ไม่รู้ปีนี้ ฝนฟ้าเป็นยังไงมีสิทธิ์น้ำท่วม ใหญ่หรือเปล่า ฝนจะตกชุกมาเรื่อยเรื่อยๆมา ยานิยาแอนิโยอะไรของเขา ฝนตกก็ ตกให้มันพอดีต้นไม้ก็เจริญงอกงามชุ่มฉ่ำ แต่ถ้าฝนตกจนเกินไป น้ำท่วมก็เอาเดือดร้อนกันไปอีกแหละ ชาวไร่ชาวนา ชาวสวน ลูกศิษย์ที่จันทบุรีก็ถ่ายรูปมาถ่ายรูปต้นทุเรียนมาให้ดู ฝนตกสี่วันสี่คืนเนี่ยนะต้นทุเรียนเนี่ยโอ้ยต้นขนาดขนาดต้นเสานี่ ยืนตายเฉยเลย เออ พอน้ำมันดินมันบวมน้ำเลยนะมันมันไอไอ เชื้อรากินตายเลย โอ้ขนาดปลูก ปลูกมา สามสิบสี่สิบปีมันยืนตายเฉยเลยพอฝนตกฝนตกสี่วันสี่คืนเนี่ยนั่นนะมืดไปไม่มีแดดเลยนะ มีแต่ฝนจอกแจ๊กจอกแจ๊กจอกแจ๊ก ต้นทุเรียนยืนตายเลย โอ้มันน่าเสียดาย มันต้นไม้บางอย่างก็บอบบางอย่างบางอย่างก็ทน บางอย่างทนแล้งบางอย่างทนฝน ถ้าทนฝนทนน้ำเลยต้นตะเคียนน่ะทน ทนน้ำทนฝน แต่ถ้าต้นต้นไม้ประเภทมียางอ่ะอันนี้ไม่ ไม่ไม่ทนน้ำแต่ทนแล้ง แต่ถ้าประเภท ต้นไม้ที่ไม่มียางอันนี้มันจะทนฝนแต่แต่ไม่ทนแล้ง นั่นก็สังเกตดูต้นไม้ดูได้ง่ายๆ เดี๋ยว เมื่อรืนนี้เราก็จะมีการบวชนาค บวชพระสี่รูปในวันอาทิตย์ที่สิบสี่ เพราะฉะนั้นนาคที่จะบวชในวันที่สิบสี่เนี่ย ต้องเตรียมพร้อม ท่องขานนาคอะไรต่ออะไร ให้มันได้ชัดเจนให้มันได้ถูกต้อง พระพี่เลี้ยงที่ดูแลก็ต้องสนใจใส่ใจ ควบคุมฝึกซ้อม ให้มันดีให้มันแน่น ถ้าอยู่นอกสนามเนี่ย มันยังไม่แน่นขึ้นบนสนามเนี่ยมันเกิดเป็นเป็นความประมา เปิดเป็นความประมาเป็นเกิดความเก้อเขิน มันก็เลยยิ่งผิดพลาดไปใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าอยู่นอกสนาม เราได้อย่างคล่องแคล่ว ได้อย่างชัดเจน คำว่าคล่องแคล่วก็หมายความว่า เราพูดเราเราพูดคนเดียวเราก็พูดได้ ไม่ใช่ต้องมีไม่ใช่ต้องมีอาศัยหมู่ไปด้วย แม้เราคนเดียวเราก็ได้แบบนั้นแต่เอออันนี้เรียกว่าคล่องแคล่ว แต่ถ้าเราคนเดียวไม่ได้ล่ะต้องอาศัยไปกับหมู่เพื่อนอันนี้เรียกว่ายังยังไม่ ได้ถึงแม้ได้ก็ได้ยังไม่คล่องแคล่ว การได้ให้คล่องแคล่วเนี่ย จะทำให้ตัวเองไม่ประมาทไม่เก้อเขิน ในเวลาออกงานจริงๆนั่นน่ะตนเองต้องต้องสวดได้ต้องท่องได้ เพียงผู้ผู้เดียวอยู่คนเดียวเราก็ท่องได้เราก็สวดได้ได้อย่างชัดเจนได้อย่างถูกต้องด้วย อันนี้เมื่อถึงคราวเวลา เวลาเราใช้จริง เราก็ไม่เก้อเขิน เราก็ไม่ประมา ความเก้อเขินหรือความประมานี่จะทำให้เราผิดไปใหญ่ ยิ่งยิ่งเลอะเทอะไปใหญ่เลย เพราะฉะนั้น เมื่อเรามาบวชแล้ว เราก็มีหน้าที่ที่จะทำให้มันถูกต้องตั้งแต่เริ่มต้น ในพระวินัยของพระ ท่านก็กล่าวไว้ว่าบุคคลที่จะมาบวชอุปสมบทในได้ในพุทธศาสนานี้ ต้องกล่าวคำขออุปสมบทได้ด้วยตัวเอง อันนี้สำคัญอย่างยิ่งเป็นเป็นพระวินัย ไม่ใช่กล่าวไม่ได้เลยมาบอกกันทีละคำทีละคำ จนจบแม้นเอาผ้าเหลืองมาห่มคลุมก็ไม่เป็นพระถ้าแบบนั้น ก็เหมือนเอาผ้าเหลืองไปห่ม แต่หัวหลักหัวตอนั่นแหละไม่เป็นพระ จะเป็นพระได้ต้องกล่าวคำขออุปสมบทได้ด้วยตัวเอง นี่เป็นเบื้องต้นเลย จากนั้นหลัก ทำหลักวินัย โดยเฉพาะในเบื้องต้นพระวินัยหลักพระวินัย อย่างนี้น้อยกับพระวินัยที่มาในพระปาฏิโมกข์สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ เราต้องจดจำเราจะต้อง เราจะต้องรู้ต้องเข้าใจ ในสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนั้น มันความหมายอย่างไร มันเป็นอย่างไรผิดอย่างไรไม่ผิด นี่ก็เพื่อป้องกันตัวของเราเองเมื่อเราบวชขึ้นมาแล้วไม่ จะไม่ผิดพระวินัย เพราะการผิดพระวินัยหลักสำคัญก็ผิดด้วยความไม่รู้นั่นเอง ถ้าเรารู้แล้วเราก็ป้องกันตัวเราเองได้ หรือเรารับยั้งตัวเองเราเราได้ เพราะว่าในหลักพระวินัยของ พระเรานั้น เมื่อเมื่อคราวที่เราเป็นเป็นคฤหัสถ์ฆราวาสเราทำเราไม่ผิดเราทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ผิดบ้านผิดเมืองเขาไม่ผิดตัวบทกฎหมายเขา แต่เมื่อเรามาบวชเป็นพระแล้วเราทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ มันผิดพระวินัยแม้ไม่ไม่ผิดไม่ไปผิดบ้านผิดเมืองก็ตามแต่มันผิดหลักพระวินัยในพระศาสนานี้ เราก็ต้องศึกษาให้รู้ให้เข้าใจเพื่อเราจะไม่ทำผิดเพราะการทำผิดอยู่อยู่เรื่อยๆนั้นมันจะทำให้จิตเราเศร้าหมอง พอจิตมันเศร้าหมองแล้วมันก็เกิดเป็นความวิตกเกิดเป็นความกังวล เราจะมาภาวนาอบรมจิตอบรมใจของเราเองให้มีความสงบ มันก็เป็นไปได้โดยยากหรือมือหรือไม่เป็นไปเพราะมันมีแต่ความวิตกความกังวล ความเศร้าหมองคอยมาก่อกวนคอยมา ครอบงำจิตใจของเราอยู่ตลอดแล้วเราจะ ปฏิบัติได้อย่างไร เมื่อเราปฏิบัติไป ไม่ได้ชีวิตความเป็นนักบวชของเราก็เป็นโมฆะ อยู่ก็อยู่เปล่าๆหาแก่นสารสาระประโยชน์อะไรไม่ได้การบวชขึ้นมาของเราเราก็มีเจตนาตั้งใจว่าเราจะบวชเข้ามาเพื่อศึกษาหลักธรรมหลักวินัยแล้วก็น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติเมื่อเราศึกษาจริงเราปฏิบัติจริง ศาสนานี้ไม่มีคำว่าโมฆะปฏิบัติแล้วไม่ได้อะไรแต่เป็นไปไม่ได้หรอก ถึงแม้ปฏิบัตินี้เรายังไม่สามารถปฏิบัติไปถึงขั้น สูงสุดคือความพ้นทุกข์ หรือเข้าสู่มรรคผลนิพพานก็ตาม แต่อย่างน้อยๆถ้าจิตใจดวงใดมีธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงแล้ว เราจะอยู่ในสภาพไหนก็ตามอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านั้นไม่สามารถมาครอบงำจิตใจดวงที่มีธรรมเป็นเครื่องอยู่ไม่อยู่ได้ ธรรม จิตที่มีธรรมเป็นเครื่องอยู่แล้ว มันอยู่เป็นอิสระมีแต่ความเบิกบานมีแต่ความผ่องใส แม้ภายนอกรอบตัวของเราจะมีโลกธรรมคือได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศได้สรรเสริญได้นินทาได้สุขได้ทุกข์สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็เป็นธรรมดาของโลกเป็นกฎธรรมดาของโลกมีอยู่ทุกทุกคนทุกแห่งมีอยู่ด้วยกันทุกชีวิตนั่นแหละไม่มีใครหลีกเลี่ยงไม่มีใครหลบหลีกโลกธรรมได้ เพราะมันเป็นธรรมดาของโลกต้องมีอยู่อย่างนั้นแต่จิตที่มีธรรมเป็นเครื่องอยู่แล้วโลกธรรมนี้ไม่สามารถเข้ามาครอบงำจิตใจดวงนี้ได้ จิตใจดวงนี้ก็จะมีความเบิกบานในท่ามกลางของโลกธรรมทั้งหลายนั่นแหละเพราะฉะนั้น การที่เราได้บวชขึ้นมาก็เป็นโอกาสดีอย่างยิ่งที่เราจะเข้ามาศึกษาเข้ามาประพฤติปฏิบัติแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคฤหัสถ์ฆราวาสก็ไม่ใช่ว่าจะปฏิบัติไม่ได้ศึกษาไม่ได้ก็ล้วนแต่ปฏิบัติได้ทั้งนั้นแหละแต่ด้วยชีวิตของคฤหัสถ์ฆราวาสยังมีภาระต้องรับผิดชอบต้องดูแลนับตั้งแต่ดูแลปากท้องธาตุขันธ์ร่างกายของเราต้องทำมาหากินหาอยู่หากินประกอบกิจการงานอาชีพอะไรต่ออะไรต่างๆจากนั้นก็ต้องรับผิดชอบดูแลครอบครัวของตนเองหรือเกี่ยวข้องกับสังคมสิ่งเหล่านี้แหละเป็นความพรุงพลังแต่แม้จะมีความพรุงพลังขนาดไหนก็ตามถ้าเรามีความภาคความเพียรพยายามที่จะประพฤติปฏิบัติบึนไปบึนไปเราก็สามารถประพฤติปฏิบัติได้ โดยเฉพาะช่วงเข้าพรรษานี่ก็ใกล้เข้าพรรษามาเต็มทีแล้ว ดังนั้นที่คฤหัสถ์ฆราวาส แม้เราจะมีภาระหน้าที่การงานไม่อย่างไรมากมายอย่างไรก็ตาม เราก็ควรระลึกหรือควรเตือนตัวเราเองว่าแม้ภาระต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นก็เป็นเพียงเครื่องหล่อเลี้ยงปากท้องธาตุขันธ์ร่างกายเรา เรายังทุ่มเทให้เขาได้ทั้งๆที่เขาเป็นไปเพื่อความเสื่อม แต่เราก็ยังสามารถสละเวล่ำเวลาหรือทุ่มเทแรงกายแรงใจของเราไปเพื่อสิ่งเหล่านั้นแต่ถ้าแต่เรามาสละเวลาหรือทุ่มเทแรงกายแรงใจของเราเพื่อจิตใจดวงไม่แตกดับนี้บ้างเราจะทุ่มเทให้ไม่ได้เชียวหรือนี่เราก็น่าจะถามตัวเราเองเตือนตัวเราเอง โดยเฉพาะในช่วงเข้าพรรษา เป็นโอกาสดีอย่างยิ่งเพราะว่าในวัดก็ล้วนแต่อยู่ด้วยความความหนาแน่นอบอุ่นภิกษุสามเณรก็มารวมกันอยู่ครูบาอาจารย์รวมกันอยู่อุบาสกอุบาสิกามารวมกันอยู่เมื่ออยู่กันอย่างอบอุ่นหนาแน่นก็เป็นโอกาสที่จะศึกษาตั้งหน้าตั้งตาในการทำความภาคความเพียรด้วยกันมันก็มีความอบอุ่นไปด้วยกันเหมือนกับเราก่อกองไฟเนี่ยถ้าเราใช้ฟืนไหนดุ้นมารวมกันนะ เพื่อไฟมันติดง่ายมันติดดีถ้ามันติดแล้วเราจะดึงฟืนออกไปสักดุ้นหนึ่งมันก็ติดเพราะมันติดแล้ว แต่ถ้าเราก่อไฟฟืนดุ้นเดียวเนี่ยมันติดยากมันหรือมันไม่ติดการปฏิบัติธรรมในเบื้องต้นก็เช่นกันถ้าเรามีหมู่มีคณะเรียกว่ากัลยาณมิตรอยู่ร่วมกันร่วมกันปฏิบัติธรรมร่วมกันปรึกษาหารือแนะนำบอกกล่าวหนุนส่งกันการปฏิบัติธรรมของเราเราก็ปฏิบัติไปได้อย่างสะดวกหรือมีกำลังจิตกำลังใจที่จะปฏิพฤติปฏิบัติให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะถ้า เรามีหมู่เพื่อนกัลยาณมิตรที่ก็ตั้งหน้าตั้งตา มีความในการประพฤติปฏิบัติด้วยความภาคความเพียรเราจะปล่อยให้กิเลสมาครอบงำ ครอบงำเรา ทำให้เรามีความหล่อแหละโลเลเหลวไหลขี้เกียจขี้ค้านเราก็มีความตะขิดตะขวงเราก็ยังอายหมู่อายเพื่อน ก็ทำให้เราฝืนความขี้เกียจขี้ค้านฝืนความมักง่ายความหล่อแหละโลเลทั้งหลายเหล่านั้นไปตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติ ด้วยความภาคความเพียรตามหมู่เพื่อนได้อันนี้แหละมันหนุนส่งไปหนุนส่งไป เพราะฉะนั้นนี่ก็ใกล้เข้าพรรษามาเต็มทีแล้ว พวกพวกเรา ทั้งหลายอันเป็นชาวพุทธด้วยกันทั้งนั้นแหละ เราก็ควรจะระลึกถามตัวเราเองว่าเราจะสามารถสละเวล่ำเวลามามากน้อยขนาดไหน หรือเราจะตั้งหน้าตั้งตาตั้งกฎตั้งเกณฑ์ให้ตัวเราเองว่าตลอดพรรษาเราไปจะปฏิบัติอยู่ในกรอบเขตของของข้อปฏิบัติในพระศาสนานี้คืออยู่ในขอบเขตของการให้ทานของการรักษาศีลของการเจริญเมตตาภาวนา ให้ได้มากที่สุดสุดกำลังของเราที่เราจะทำได้ เราแล้วเมื่อเราตั้งจิตเจตนาอย่างนั้นแล้วเราก็มุ่งหน้าในการรักษาหรือในการทำเจตนาของเราให้สำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยความสมบูรณ์เมื่อเราสามารถทำตามเจตนาของเราเองได้แล้วอย่างน้อยๆเราก็มีความภูมิใจในตัวของเราเองว่าเมื่อเราตั้งจิตเจตนาอย่างไรขึ้นมาเราก็สามารถทำได้ตามจิตเจตนาของเราเองและการทำของเรานั้นมันก็เป็นผลให้ได้รับความสุขความเจริญในธรรมด้วยกันทุกท่านทุกคนนั่นแหละเพราะฉะนั้นพวกเราก็ควรจะระลึกแล้วก็เตือนตัวเราเองวางกฎวางเกณฑ์ให้แก่ชีวิตของเราเพื่อความสุขความเจริญในชีวิตของพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ